สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาที่พบบ่อยๆกับต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆ ปัญหาที่พบบ่อยๆนี้เกิดจากสาเหตุอะไร เกิดจากชวนชมที่ ขาดน้ำหรือว่าชวนชมที่ได้น้ำเยอะเกินไปนะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาชมต้นชวนชมของยายมะนาวที่ยายมะนาวปลูกไว้นะคะ นานพอสมควรค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยจะติดดอกออกดอกอย่างดกเลยค่ะเพื่อนๆ มีหลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งดอกซ้อนและดอกไม่ซ้อนนะคะเพื่อนๆ จะมีชวนชมที่ปลูกไว้มีหลากหลายสายพันธุ์ มีหลากหลายสีนะคะ ปัญหาที่พบในช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ พบในช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่นะคะ ก็จะเป็นอาการของดอกฝ่อนะคะเพื่อนๆ จะเป็นอาการดอกฝ่อนี่ค่ะ จะเป็นอาการของดอกฝ่อนะคะเพื่อนๆ ออกออกดอกออกดอกมาแล้วทีนี้เหมือนว่าดอกจะออกจะบานไม่เต็มที่ก็จะฝ่อนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เกิดจากเชื้อราบางชนิดนะคะเพื่อนๆ เกิดจากเชื้อราหรือว่าโรคบางชนิดนะคะเพื่อนๆที่ที่มากับน้ำนั่นเองค่ะ ที่มากับน้ำแต่ก่อนแต่ก่อนจะเอาน้ำฝนรดเนาะค่ะ จะเอาน้ำฝนจะใช้น้ำฝนรด แล้วทีนี้พอช่วงนี้ฝนเริ่มซาฝนเริ่มไม่มีนะคะ ฝนเริ่มซาเริ่มไม่มีบางบ้านนะคะ ปลูกต้นไม้ก็ใช้น้ำประปา ใช้น้ำบ่อบาดาล ใช้น้ำต่างๆนะคะ อันนี้เกิดปัญหาที่พบได้ก็คือน้ำคลอรีนค่ะเพื่อนๆเนาะของยายมะนาวเกิดจากน้ำคลอรีนค่ะเพื่อนๆเนาะยายมะนาวใช้คลอรีนนะคะ ใช้คลอรีนผสมกับน้ำเพราะว่ายายมะนาวน้ำคลอรีนที่ยายมะนาวใช้นี่ก็คือยายมะนาวต้องเติมคลอรีนอย่างเยอะเข้มข้นมากกว่าปกตินะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเกิดอาการแบบนี้ก็คือเกิดจากน้ำนะคะเพื่อนๆยายมะนาวใช้น้ำที่ผสมคลอรีนเยอะเกินไปมารดเลยทำให้ต้นชวนชมนะคะ มีอาการดอกฝ่อนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยายมะนาวจะปรับแก้นะคะเพื่อนๆถ้าเจอลักษณะแบบนี้ให้เพื่อนๆปรับแก้เลยนะคะ ทุกคนเนาะอย่าใช้น้ำตัวที่มีสารตัวคลอรีนรดเยอะเกินไปเนาะค่ะเนาะจะทำให้อาการของชวนชมเกิดอาการดอกฝ่อได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆเพราะว่ายายมะนาวสังเกตดูแล้วเกิดจากน้ำที่ อ่ามีคลอรีนเยอะเกินไปนะคะ ทุกคนก็เลยทำให้ ต้นไม้นะคะ ให้ดอกของเขาเนี่ยค่ะ จะเกี่ยวกับดอกเพราะว่าเขากำลังจะแตกดอกอ่าทยอยออกดอกมาก็เลยทำให้เนี่ยค่ะ อาการดอกฝ่อนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ เพื่อนๆเนาะเพราะว่าตัวคลอรีนนี้ก็ มันจะเป็นสารมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะทำให้ต้นชวนชมของเราเกิดดอกฝ่อได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆเนาะอาการที่แก้นะคะอาการอาการแบบนี้เราจะแก้ไขอย่างไรอ่ะเราจะแก้ไขอย่างไรเบื้องต้นก็งดน้ำเลยค่ะงดน้ำตัวที่เรารดนะคะเพื่อนๆงดน้ำที่ที่เรารดเนาะอย่าอย่าอย่าให้โดนดอกนะคะอย่าให้โดนดอกนะคะอย่าให้โดนดอกของชวนชมนะคะเพื่อนๆแล้วก็ น้ำของยายมะนาวจะไม่ได้ใช้น้ำประปาประจำหมู่บ้านยายมะนาวจะใช้น้ำที่ยายมะนาว บ่อบาดาลของยายมะนาวแล้วปั่นขึ้นมาใส่แท้งน้ำแล้วทีนี้ยายมะนาวแท้งน้ำตัวที่ว่านี่ยายมะนาวใช้ให้หมูนะคะให้หมูกินเนาะเลยใช้ ตัวคลอรีนเติมคลอรีนเยอะเกินไปก็เลยทำให้เหมือนว่ายายมะนาวเอามารดต้นไม้ของยายมะนาวก็เลยทำให้ดอกฝ่อนั่นเองค่ะเพื่อนๆเนาะอาการดอกฝ่อเกิดจากสาเหตุตัวนี้เองค่ะเพื่อนๆยายมะนาวก็เลยมาแก้ค่ะเพื่อนๆเนาะก็เลยมาแก้ไขนะคะก็เลยมาแก้ไขลองไม่ไม่ไม่ใช้น้ำตัวนั้นรดลองดูดีขึ้นค่ะเพื่อนๆดีขึ้นเนี่ยค่ะ อาการแรกๆนะคะอาการแรกๆเจอพบเจอเนาะพอภายหลังสักหนึ่งอาทิตย์ยายมะนาวใช้ตัวนั้นใช้ตัวที่ว่าน้ำตัวนั้นอ่ะไม่รดแล้วยายมะนาวใช้น้ำตัวที่เราไม่ได้เอาผสมคลอรีนแบบเข้มข้นนะคะยายมะนาวใช้คลอรีนผสมผสมกับอ่ากับน้ำเนี่ยอย่างเข้มข้นนะคะจนกลิ่นกลิ่นฉุนเลยก็ว่าได้นะคะเพื่อนๆก็ก็ก็มีความรู้สึกว่ามันทำให้ต้นชวนชมของเราเนี่ยเนี่ยค่ะมีอาการดังกล่าวนะคะเพื่อนๆเนาะแก้ไขเบื้องต้นแล้วค่ะก็คือยายมะนาวใช้น้ำบ่อบาดาลธรรมดานะบ่อบาดาลธรรมดาแล้วก็น้ำธรรมดามารดนะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือดีขึ้นแล้วค่ะทุกคนอย่าไปตกใจนะคะทุกคนอย่าไปตกใจและอย่าอย่าไปซีเรียสตรงนี้นะคะดีขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆแก้ไขได้ง่ายๆค่ะเพื่อนๆถ้าเรารู้ทันรู้เบื้องต้นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะรู้ทันรู้เบื้องต้นเราก็แก้ไขตรงนี้ได้แบบไวทันเหตุการณ์ต้นไม้ของเราก็ฟื้นฟูเร็วนะคะถ้าเรารู้เบื้องต้นต้นไม้เราก็ฟื้นฟูเร็ววันนี้ยายมะนาวพาเพื่อนๆมาแก้ไขเบื้องต้นกับอาการของชวนชมดอกฝ่อเกิดจากสาเหตุที่ว่าเอาน้ำตัวที่ผสมตัวคลอรีนเยอะเกินไปก็เลยทำให้ ชวนชมอดอกบานไม่เต็มที่ทำให้ชวนชมบานแบบที่ว่าเกิดอาการดอกฝ่อตอนนี้ก็ยายมะนาวก็ปรับแก้แล้วค่ะเพื่อนๆลองสังเกตต้นชวนชมหรือว่าดอกชวนชมของตัวเองลองดูนะคะเพื่อนๆว่ามีอาการคล้ายๆยายมะนาวพูดมาหรือเปล่าว่ามีอาการคล้ายๆว่าเป็นดอกฝ่อบานไม่เต็มที่บานไม่สุดนั่นเองค่ะเพื่อนๆเนาะแล้วก็แก้ไข เปลี่ยนน้ำที่เอามารดนะคะเพื่อนๆเนาะก็ต้นชวนชมของเราก็จะมีอาการดังกล่าวที่ว่าที่ยายมะนาวเล่ามาว่าดอกฝ่อนั้นก็จะเริ่มดีขึ้นนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะแก้ไขได้ง่ายๆกับน้ำนะคะน้ำอาการหลักแล้วก็อย่าอย่ารดน้ำเติมน้ำเยอะนะคะทุกคนเนาะอย่าให้น้ำกับต้นไม้ของเราเยอะนะคะเพื่อนๆอย่าให้น้ำกับต้นชวนชมเยอะเพราะว่าชวนชมจะไม่ค่อยชอบน้ำเยอะๆรดแค่หนึ่งอาทิตย์ ละครั้งก็พอนะคะเพื่อนๆแล้วต้นไม้ของเราก็จะงามจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆยิ่งให้น้ำเยอะๆรดน้ำเยอะๆต้นชวนชมของเราก็จะมีอาการดอกไม่สวยดอกเน่าดอกฝ่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะเพื่อนๆเนาะกับคนที่รักต้นไม้กับคนที่ปลูกชวนชมกับคนที่ ชอบเลี้ยงชวนชมแก้ไขอาการดังกล่าวเบื้องต้นได้ง่ายๆค่ะดอกฝ่อมีปัญหาหลายปัญหาก็คือพบปัญหา อาดอกฝ่อนี่ก็คือบางทีอาจจะ ปุ๋ยก็ได้นะคะเพื่อนๆใส่ปุ๋ยเติมปุ๋ยเยอะเนาะแต่ของยายมะนาวใส่ปุ๋ยไม่ได้เยอะแต่มาผิดสังเกตที่ว่าเอาน้ำที่ผสมคลอรีนนะคะเพราะว่ายายมะนาวเติมคลอรีนให้น้องหมู กินนั่นเองค่ะเยอะนั่นเองค่ะเนาะเพื่อนๆแก้ไขและปรับปรุงกันได้ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากติดตามกดเป็นกำลังใจกดคอมเมนต์เข้ามาในคลิปของยายมะนาวได้นะคะเพื่อนๆฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมะนาวทำคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับชวนชมออกมาให้เพื่อนๆเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะคะเป็นกำลังใจให้ยายนาวด้วยนะคะขอบคุณมากมายคลิปนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆ หืมมาจากไหนบุญกฐินเด้